สวัสดีค่ะ พบกับทิพย์และ Talk of the Town ในโครงการท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับนายกเล็กของสมาคมเทศบาลนครและเมืองค่ะ วันนี้ที่พาคุณผู้ชมมาปักหมุดกันอยู่ที่เทศบาลเมืองสระบุรีค่ะ บอกเลยว่าที่นี่จะไม่ใช่เมืองทางผ่านอีกต่อไป เพราะเป็นเมืองที่ทุกคนจะต้องแวะ แล้วก็ปักหมุดหมายมาที่นี่เลยค่ะ แล้วก็อยู่กับท่านเจ้าถิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ท่านนายกธีรรัตน์จึงยิ่งเรืองรุ่ง นายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณทิพย์สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกท่านนายกเชนนะคะ
ครับยินดีครับ
วันนี้มานัดกันที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเลยนะคะ
ครับก็แน่นอนครับแน่นอนเราก็ต้องมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวเมืองสระบุรีที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวเมืองสระบุรีศาลหลักเมืองจังหวัดสระบุรีครับ
เอาฤกษ์เอาชัย รู้สึกเป็นสิริมงคลเลยนะคะ หลังจากไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองแล้ว แต่ยังไม่เต็มอิ่มค่ะ ได้ยินว่าเมืองสระบุรีเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็วัดที่น่าสนใจค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมคะ
จริงๆมีหลายวัดเลยครับคุณทิพย์ที่ผมอยากพาคุณทิพย์และผู้ชมเนี่ยไปเยี่ยมแล้วก็ไปสักการะบูชาแต่ว่าวันนี้เราโชคดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมจะพาไปเที่ยวที่วัดเชิงเขาครับเพราะว่าวัดเชิงเขาเนี่ยเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดสระบุรีวันนี้เริ่มงานประจำปีวันแรกด้วยครับ
ค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะ ทั้งงานตรุษจีนด้วยแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ด้วย อดใจไม่ไหวแล้วค่ะ คุณผู้ชมถ้าพร้อมแล้วก็ตามท่านนายกเชนไปเลยค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ที่นี่ชื่อเมืองปากเพียวด้วยใช่ไหมคะ มีความหมายไหมคะ
ครับ ก็เป็นชื่อตำบลครับเป็นชื่อตำบลปากเรียว
ค่ะ และตอนนี้ท่านนายกก็พาเรามาอยู่ที่วัดเชิงเขาแล้วค่ะ แล้วก็อยู่กับพระอาจารย์นิวัฒน์ด้วยนมัสการค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะ มาถึงวัดเชิงเขาทั้งทีอยากจะทราบประวัติค่ะ จะขอความเมตตาพระอาจารย์ช่วยเล่าประวัติวัดให้ฟังนิดนึงค่ะ
จ้าเจริญพรวัดเชิงเขา ก็ได้ มีการพัฒนามาอาศัยบารมีพระเดชพระคุณพระมงคลสิทธาจารย์หลวงพ่อรวยปาสาธิโก ได้ช่วยอุปถัมภ์เมื่อครั้งดำรงสังขารหรือว่าดำรงชีพอยู่ก็ได้มาอุปถัมภ์วัดเชิงเขา
เป็น
ใช่ไหมคะ
จ้า
โครงการของผมของพระอาจารย์เป็นมัคคุเทศก์จิตอาสา
ค่ะ ค่ะ
จากน้องๆโรงเรียนเทศบาล6วัดเชิงเขาของเราครับ
อืมค่ะ
เดี๋ยวจะให้น้องๆมัคคุเทศก์จิตอาสานำคุณทิพย์เที่ยวด้วย
จ้า เดี๋ยวไปด้วยกัน
อา งั้นต้องขอขอบพระคุณพระอาจารย์มากนะคะสาธุค่ะ
สาธุ เจริญพรเจริญพร
แล้วตอนนี้ทิพย์ก็อยู่กับน้องๆมัคคุเทศก์จิตอาสาค่ะโรงเรียนเทศบาล6วัดเชิงเขาสวัสดีค่ะน้องๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือมีความรู้เกี่ยวกับวัดเต็มที่เต็มเปี่ยมรับนักท่องเที่ยวได้เลยใช่ไหม
ใช่ ค่ะ หนูก็จะพาท่านนายกและก็พี่ๆนะคะ เข้าไปด้านในไปกราบไหว้พระแก้วประทานพรนะคะ
อื ม
อันนี้นะคะเราก็จะต้องปิดทองก่อนนะคะ แล้วเราก็เอา หน้าผากของเราไปจดกับพระแก้วนิ้วชี้ด้านซ้ายของพระแก้วประทานพรนะคะ แล้วอธิษฐานได้เลยค่ะ พี่ทิพย์คะท่านนายกคะวันนี้นะคะ
ค่ะ
น้องต้นข้าวนะคะ จะพาพี่ทิพย์กับท่านนายกนะคะ ลงไป ถ้ำโดยที่เดินลงบันไดนะคะ ถ้าเราเดินขึ้นมาผ่านซุ้มประตูไก่ขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นเมืองสระบุรีทั้งหมด 360 องศาเลยค่ะ
สายมูพลาดไม่ได้จริงๆนะสำหรับตรงนี้ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องไฮไลท์เลยใช่ไหมคะต้นข้าว
ใช่ ค่ะ
เป็นพญานาคตั้งอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็มีพ่นน้ำออกมาด้วยเข้ามาในห้องเนี่ยรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่เราจะต้องมาขอพรกันนะคะสำหรับใครที่อยากไหว้พระแล้วก็มูพญานาคด้วยเนี่ยแนะนำที่วัดเชิงเขาเลยนะคะมาเจอน้องต้นข้าวได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เจอได้ค่ะ น้องต้นข้าวมาหลังจากที่น้องต้นข้าวเลิกเรียนนะคะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องต้นข้าวมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ระหว่างเดินลงมาก็ได้คุยเรื่องของการทำงานของท่านนายกมาด้วยนะคะท่านนายกก็เล่าให้ฟังว่าท่านนายกมาทำสมัยแรกค่ะแต่ว่าทำมา3ปีแล้วแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เป็นรองนายกมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ท่านนายกมีแนวคิดในการทำงานยังไงบ้างคะ
ตามสโลแกนของผมนะครับคืออยากจะสร้างเมืองที่น่าอยู่แล้วก็สร้างคนคุณภาพการสร้างเมืองเนี่ย
ค่ะ
ผมก็บอกว่า เรื่องสาธารณูปโภคต่างๆที่เป็นพื้นฐานที่พี่น้องประชาชนจะต้องได้รับจากการบริการของเทศบาลเนี่ยมีอะไรบ้างเรื่องไฟฟ้า
อืม ค่ะ
การประปาถนนหนทาง
ค่ะ
นะครับแสงสว่างเราก็ดูแลตามปกติอยู่แล้วเรื่องการคัดแยกขยะซึ่งเป็นนโยบายที่ผมให้ความสำคัญมากแล้วเรื่องที่2เรื่องการสร้างคนเราพยายามจะสร้างโอกาสให้กับเด็ก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องสังคมโซเชียลหรือสื่อเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาการที่เขาจะได้โอกาสได้เรียนภาษาอังกฤษเร็วกว่าคนอื่นเนี่ย
ค่ะ อืม
ผมคิดว่าสำคัญ
ค่ะ
ผมเลยนำการศึกษาภาษาอังกฤษในรูปแบบ phonics มาใช้ในเทศบาลเมืองสระบุรีของเราการเรียนการสอนแบบ phonics เนี่ยคือเป็นรูปแบบมาตรฐานที่โรงเรียนในต่างชาติใช้โรงเรียนใน
อืม
โรงเรียนนานาชาติเขาก็ใช้แล้วก็สุดท้ายเลยผมริเริ่มโครงการปากเพียวเคียงกันครับผมมองเห็นว่า
ค่ะ
เวลาเราเข้าไปในชุมชนต่างๆเนี่ย เราเห็นคนบางกลุ่มที่ไม่สามารถเข้าถึงการบริการ ของทางเทศบาลหรือหน่วยงานราชการเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ด้วยหนึ่งเลยอาจจะเป็นคนที่ไม่มีสัญชาตินะครับเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือเป็นคนที่ ไม่สามารถได้รับการบริการจากเทศบาลหรือหน่วยงาน
ค่ะ
ภาครัฐได้
งานที่นายกสนใจไม่ได้มีแค่นี้เท่านั้นนะก็คือยังมีเรื่องของท่องเที่ยวด้วยค่ะมีเทศกาลหนึ่งที่ท่านนายกกำลังจะทำให้เป็นเทศกาลประจำปีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับโชคดีที่วันนี้มาเป็นวันเปิดคุณทิพย์เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาไปเที่ยวเทศกาลตรุษจีนปากเพียวนะครับครั้งนี้ครั้งแรกครับปีนี้ปีแรกตอนที่ผมเข้ามาใหม่ๆเนี่ยก็พยายามจะคิดอีเวนต์ต่างๆเรามีโรงเจที่สวยงามมีโรงเจบ้วนเฮนโตนะครับมีเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
ที่ชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยมาขอพรอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีถนนที่สวยงามอยู่แล้วเราก็เพิ่ม จุดที่น่าสนใจเข้าไปเล็กๆน้อยๆนะครับตามงบประมาณที่เราจัดสรรได้ตอนนี้ปีนี้ถ้าได้รับความสนใจเราก็พยายามจะผลักดันให้เป็นเทศกาลประจำถิ่นนะครับให้มีทุกปีแล้วก็ค่อยๆจะดีขึ้นไปผมเชื่อว่าถ้าเราไม่เริ่ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็ต่อยอดไม่ได้
อืมจริงค่ะ บรรยากาศตอนนี้คึกคักมากเลยค่ะท่านนายกเรียกได้ว่าเป็นงานตรุษจีนปีแรกของเมืองปากเพียวเลยนะคะ
ครับเกินความคาดหมายที่เราตั้งใจไว้จริงๆแต่จริงๆแล้วเราก็ทางเทศบาลเมืองอยากจะจัดงานอีเวนต์ให้เป็นงานประจำปีของเมืองจะได้ให้พี่น้องประชาชนได้ออกมาจับจ่ายใช้สอยให้เมืองมีชีวิตชีวาสระบุรีเป็นเมืองที่น่ามาท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับที่รับชมรายการนี้มาเที่ยวชมเมืองสระบุรีนะครับทุกอำเภอเลยมี unseen อยู่อีกหลายๆที่นะครับที่พวกท่านยังไม่เคยมา รับรองเลยนะครับ มาแล้วจะไม่ผิดหวังครับ
ค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าแลนด์มาร์คแน่นๆที่ท่านนายกเพิ่งปรับปรุงพัฒนาเนี่ยแล้วก็รวมถึงที่มีอยู่แล้วที่เป็นวัฒนธรรมของเมืองสระบุรี มีครบเต็มอิ่มแน่นอน1วันสามารถเที่ยวเมืองสระบุรีได้เลย วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกเชนมากๆนะคะที่สละเวลาพาพวกเราท่องเที่ยวค่ะ
ครับยินดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับ ขอบพระคุณครับ
วันนี้ Talk of the Town หมดเวลาลงแล้วพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าจะไปเทศบาลไหนมีอะไรเด็ดนั้นต้องติดตามชมในวันเสาร์หน้าค่ะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ